สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล1วันนี้คุณครูพิตักมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในหน่วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบ่อทราย ในกิจกรรมที่ 3 ในชื่อเรื่องว่า ชื่อของ บุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ค่ะ บุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 คน นั่นก็คือ ครู ผู้ดูแลเด็ก พี่เลี้ยงเด็กและแม่ครัวนะคะ คุณครูหรือผอของโรงเรียนของเราชื่อคุณครูทิติมาคงชนะ หรือคุณครูตี้นั่นเอง ส่วนผู้ดูแลเด็กของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็คือคุณครูนุชนาถถุงแก้วนะคะ หรือว่าครูนุชนะคะ ส่วนพี่เลี้ยงเด็กนะคะมี2คนคือคุณครูกุลวดีนิ่มคอนหรือครูพิตั๊กและคุณครูกาญจนา บุญประสบหรือครูการนั่นเอง และแม่ครัวของเราก็คือ ป้ามิสา หรือป้าสานั่นเองนะคะ ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ บอกมาว่าเด็กๆอยู่ห้อง คุณครูอะไรและมีหน้าที่เป็นครูหรือพี่เลี้ยงเด็กหรือผู้ดูแลเด็กนะคะ แล้วก็บอกชื่อแม่ครัวมาด้วยนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์ด้วย ก่อนจากกันไปวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆอย่าลืมสวมแมสก่อนออกจากบ้านล้างมือบ่อยๆ และงดเข้าชุมชนแออัดนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย